สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับในระดับชั้นปวช 3 นะครับสำหรับรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานอาชีพนะครับ ครูก็ได้ทำคลิปชุดนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเป็นการทบทวนให้นักเรียนก่อนสอบนะครับนักเรียนสามารถใช้คลิปวิดีโอตัวนี้นะครับเป็นแนวทางในการ ดูเป็นแนวทางในการทบทวนบทเรียนนะครับสำหรับการสอบกลางภาคนี้ได้เลยนะครับ ข้อแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันเลยนะครับในหัวข้อที่ 6 ใหญ่นะครับผม นะ ในการใช้วิธีทำนะครับสำหรับโจทย์นะครับผมปัญหานะครับเราต้องพยายามนะครับ กำหนดตัวแปรขึ้นมาให้ได้นะครับอย่างในเคสนี้เนี่ยครูจะกำหนดให้ นะครับ x นะครับแทนจำนวนมะม่วง นะครับในกล่องแรก เมื่อ x แทนจำนวนมะม่วงกองแรกเสร็จแล้วนะครับนะเราก็มาเริ่มทำกันต่อได้เลยนะครับ แสดงว่า x บวก30นะครับจะแทนมะม่วงกองที่2ทันที นะครับอันนี้เน้นย้ำนะครับนะเวลาทำโจทย์ปัญหาในข้อสอบต้องเขียนทุกครั้งกำหนดให้อะไรแทนอะไรนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็มาสร้างสมการนะครับจะได้ว่า x บวกด้วย x บวก30นะครับมีค่าเท่ากับ140ผล นะครับเพราะมะม่วง2กองรวมกันต้องได้140ผลนะ หลังจากนั้นนะครับนำ x บวกกันเลยนะครับนะพจน์คล้ายกันนำมาบวกกัน 2x บวก30มีค่าเท่ากับ140นะครับจากนั้นจะแก้สมการได้ว่า 2x มีค่าเท่ากับ110และ x เดียวมีค่าเท่ากับ55เมื่อ x เท่ากับ55ดังนั้น x บวก30นะครับจะมีค่าเท่ากับ85เมื่อได้แบบนี้แล้วอย่าลืมสรุปคำตอบนะครับนะ แบ่งมะม่วงนะครับผมได้กองละ นะ m นะครับแบ่งมะม่วง ได้ กองละ55และ85ผล นะครับการสรุปคำตอบอาจจะสรุปแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะเขียนแจกออกมาเลยก็ได้ว่าแบ่งกองแรกได้55ผลนะแบ่งกองที่2ได้85ผลนะครับขึ้นอยู่กับความถนัดของนักเรียนเลยนะครับมาดูต่อไปในข้อ2เลยครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับมีความยาวด้านกว้าง4นิ้วนะครับหรือเปล่าไม่ใช่นะมีความยาวยาวกว่าด้านกว้าง4นิ้วนั่นหมายความว่าข้อนี้ถ้าจะให้ง่ายนะครับเรามาสร้างรูปกันขึ้นมาก่อนเลยนะครับจะได้มองกันง่ายขึ้นนะ เริ่มเลย สร้างรูปสี่เหลี่ยมครับขึ้นมา1รูป จะได้หน้าตาแบบนี้ ให้ ด้านนี้เป็น x ครับอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะต้องเป็น x บวก4นะครับ เมื่อด้านหนึ่งเป็น x ด้านหนึ่งเป็น x บวก4โจทย์อ่านต่อเลยครับเขาให้ความยาวเส้นรอบรูปมาเห็นไหมครับ ถ้าเส้นรอบรูปคือ56นิ้ว คำถามตรงนี้เส้นรอบรูป56นิ้วเส้นรอบรูปคือทั้ง4ด้านนะครับทั้ง4ด้านรวมกันดังนั้นเราจะได้สมการออกมาเป็น2คูณด้วย x บวกด้วย x บวก4นะครับนะ2คูณด้วย x บวกด้วย x บวก4เอ๊ะทำไมต้องมี2คูณ x บวกด้วย x บวก4คือด้านกว้างกับด้านยาวแต่ละด้านครับเอา2เข้ามาคูณคือเราต้องมี2ฝั่งนั่นเองนะด้านยาวมี2ฝั่งด้านกว้างมี2ฝั่ง นะครับมีเท่ากับ56เพราะฉะนั้น x บวกด้วย x บวก4นะครับ จะมีค่าเท่ากับ56นะครับหารด้วย2 56หารด้วย2มีค่าเท่ากับ28ครับ ตรงนี้จะได้เป็น 2x บวก4นะครับมีค่าเท่ากับ28เพราะฉะนั้น 2x มีค่าเท่ากับ24 x เดียวนะครับก็จะคือ12เมื่อเราได้ความยาว x เดียวคือ12แล้ว x บวก4จะมีค่าเท่ากับ16คำถามต่อไปนะครับโจทย์ถามหาตัวนี้ครับพื้นที่นะครับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมข้อนี้เท่ากับเท่าไหร่เราก็ต้องมานั่งทบทวนกันก่อนว่าสูตรพื้นที่คืออะไรนะครับ นะ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเราได้สูตรว่าอะไรครับผมกว้างคูณยาวนะครับกว้างคูณยาวก็จะได้เป็น12ครับผมคูณด้วย16นั่นเองนะครับนะ12คูณด้วย16นะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ นะ ได้ออกมาเป็น192หน่วยต้องเป็นตารางนิ้ว นะครับให้หน่วยเป็นตารางนิ้ว นะเราก็จะได้คำตอบออกมา เรียบร้อยนะครับในข้อที่2ต่อไปมาดูเลยในข้อที่3นะครับนลินอ่านหนังสือจิตวิทยาไปแล้ว72หน้าคิด เป็นหน้าที่ไม่ได้อ่านนะครับผมอีก5/8หน้าของจำนวนหน้าทั้งหมดเพราะฉะนั้นให้เหมือนเดิมเลยครับนะ ให้ x นะครับแทน จำนวนหน้าทั้งหมด นะครับ เมื่อเราให้ x แทนจำนวนหน้าทั้งหมดนะครับสิ่งที่เราจะได้คือ 72 บวกด้วยเศษ5ส่วน8ของจำนวนหน้าทั้งหมดครับ จะมีค่าเท่ากับ x ครับ หลังจากนั้นจะได้ว่า 72 นะครับมีค่าเท่ากับเศษ3ส่วน8ครับบางคนสงสัยว่า3ส่วน8มายังไงนะครับหน้า x ตอนนี้เรามีตัว ปลอมอยู่นะครับผมมันคือ1นั่นเองนะแต่ว่ามันไม่เห็นรูปเนาะนะ1เนี่ยเราสามารถทำเป็นเศษส่วนได้ไม่ว่าจะเป็น5ส่วน5 6ส่วน6 8ส่วน8 10ส่วน10ได้หมดเลยนะครับทีนี้เราก็มาดูว่าตัวที่เราย้ายมาลบเนี่ยมันคืออะไรมันคือ5ส่วน8เราต้องการทำส่วนให้เท่ากันครับสำหรับการบวกลบเศษส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยแปลงให้มันกลายเป็น8ส่วน8นั่นเอง8ส่วน8เมื่อย้าย5ส่วน8นะครับผมมาลบนะ ครูใช้คำว่าย้ายนะครับตอนนี้เพราะว่าครูต้องการให้พวกเราเข้าใจง่ายขึ้นนะครับแต่จริงๆในทางหลักคณิตศาสตร์นะครับเราต้องใช้คำว่านำ5ส่วน 8x มาลบออกทั้งสองข้างของสมการนะครับนะแต่ต่อไปนี้ครูอาจจะใช้คำว่าย้ายบ่อยนิดนึงนะครับเพื่อให้พวกเราเข้าใจง่ายขึ้นนะ ย้ายมาลบปุ๊บ8ลบ5จะเหลือ3ทันทีนะครับตัวส่วนเท่าเดิมนะคือส่วน8หลังจากนั้นเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับนำ8ไปคูณทั้งสองข้างของสมการหรือย้าย8ขึ้นไปคูณนั่นเองนะครับ72นะครับคูณ8ในทำนองเดียวกันครับ3คูณอยู่ย้ายลงมาหารนะครับหรือคูณด้วย1ส่วน3ทั้งสองข้างนั่นเอง นะหรืออาจจะพูดง่ายๆอีกอย่างหนึ่งว่าเราคูณด้วย8ส่วน3ทั้งสองข้างของสมการก็ได้นะครับหลังจากนั้นตัดทอนเลยครับ3 1 3 3 2 6นะครับเหลือเศษ2นะครับ3 2 6เหลือเศษ1ขออภัยได้เป็น24คูณ8นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะได้ออกมาว่า24คูณ8มีค่าเท่ากับ x เพราะฉะนั้นได้ x เท่ากับ192นั่นเอง นะครับ x เท่ากับ192เพราะฉะนั้นนะครับเรามาสรุปคำตอบนะครับได้เลยนะคำตอบของเราคืออะไรนะครับดังนั้นหนังสือเล่มนี้ มี นะครับ192หน้านั่นเอง นะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับหน้านี้ ตั้งแต่ข้อนี้ไปนะครับนะนักเรียนจะต้องเขียนกำหนดให้นะครับนะตัวแปรคืออะไรด้วยตัวเองนะครับนะเพราะฉะนั้นครูจะย่อให้ไวขึ้นนะครับเพื่อทำให้คลิปของเราเนี่ยสั้นลงนะมาเริ่มดูกันเลยนะครับข้อนี้นะครับเขาบอกว่าพังคีแบ่งสมุดให้พาดลครึ่งหนึ่งของที่ตนเองมีอยู่แล้วปรากฏว่าใช้ไปอีก11เล่มเหลืออยู่18เล่มถามว่าเดิมพังคีจะมีสมุดกี่เล่มนะครับเรามาดูกันเลยนะ เราให้เศษ1ส่วน 2x นะครับคือครึ่งหนึ่งของที่พังคีแบ่งให้พาดลไปบวกกับ 11 เล่มที่ใช้ไปและอีก 18 เล่มที่เหลืออยู่ ทั้งหมดนี้รวมกันนะครับต้องได้มีค่าเท่ากับจำนวนสมุดทั้งหมดนั่นเอง หลังจากนั้น 29 นะครับเกิดขึ้นมาจากอะไรมาจาก 11 บวก 18 นั่นเองนะครับได้เป็น 29 1ส่วน 2x ย้ายไปลบครับผมเหลือ1ส่วน 2x เหมือนเดิมนะครับนะทำไม1ส่วน 2x ย้ายไปลบถึงเหลือเหมือนเดิมย้อนกลับไปดูคำอธิบายในข้อที่แล้วได้เลยนะครับ2นะครับหารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณนะครับเพราะฉะนั้น ได้ค่า x มีค่าเท่ากับ 58 พังคีจึงมีสมุดอยู่ 58 เล่มนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อนี้ดูต่อในข้อถัดไปนะครับ ทันมีอายุมากกว่า 2 เท่าของทอนอยู่ 3 ปี ถ้าทันมีอายุ 15 ปีทอนจะมีอายุเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเรากำหนดให้เลยครับ สร้างสมการขึ้นมาว่า 15 นะครับ จะต้องมีค่าเท่ากับ 2 เท่าของทอน เห็นไหมนะ 2x นั่นเองมากกว่าอยู่กี่ปี มากกว่าอยู่ 3 ปี นะครับ ย้ายมานะครับ นะ ทันมีอายุมากกว่าแสดงว่าทอนต้องบวกเพิ่มเข้าไปถึงจะเท่ากับทันนะครับนะ3บวกอยู่ย้ายไปลบได้เลยนะครับได้เป็น 12 มีค่าเท่ากับ 2x นะครับหลังจากนั้น 2 ย้ายไปหารครับเพราะฉะนั้น 6 มีค่าเท่ากับ x เพราะฉะนั้นตอนนี้อายุของทอนที่เรากำหนดมาที่ว่าเป็น x เนี่ยนะครับก็จะได้ว่าทอนมีอายุเท่ากับ 6 ปีนั่นเอง นะต่อไปนะครับในข้อที่ 6 จงหา 5 จำนวนเรียงกันให้จำนวนนั้นนะครับแทนด้วย x นะว่าจะไม่เขียนแล้วนะครับว่าให้อะไรเป็นอะไรนะครับนะแต่กลัวนักศึกษาไม่เข้าใจนะขอขีดให้แบบนี้ละกันนะให้จำนวนนั้นแทนด้วย x นะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นหน้าตาแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับ x นะครับนะ บวกด้วย x บวก1บวกด้วย x บวก2นะครับวิธีที่ครูจะสอนนี้อาจจะไม่ได้เหมือนกันในห้องเรียนนะครับนะ3จำนวนนี้ยังไม่ได้บวกกันได้100นะลูกมีจำนวนก่อนหน้ามันอีก2จำนวนนะครับนั่นคือ x ลบ2และ x ลบ1นั่นเอง นะครับทำไมครูถึงใช้วิธีนี้เนื่องจากครูต้องการให้ตัวเลขมันหักลบกลบหนี้กันพอดีนะครับ นะนำ x มาบวกกันจะได้ว่า 5x มีค่าเท่ากับ100ครับและจะได้ x ออกมาว่ามีค่าเท่ากับ20เพราะฉะนั้น x คือตำแหน่งตรงกลางใช่ไหมนะเราก็แบ่งไปเลยซ้ายขวา 20 21 และ 22 มาทางซ้ายครับคือ 19 และ 18 นะครับนี่คือ 5 จำนวนที่เรียงกันและบวกกันได้100ครับ นะ มาดูต่อกันเลยนะครับในข้อถัดไป ในข้อนี้นะครับนะคล้ายคลึงกันเลยกับข้อเมื่อสักครู่นี้นะครับเพียงแต่เราให้เป็นจำนวนคี่เท่านั้นเองนะเมื่อมันเป็นจำนวนคี่นั่นหมายความว่ามันต้องห่างกันทีละ2ถูกไหมครับจำนวนคี่ถึงจะเรียงกันได้เช่น1 3 5 3 5 7นะครับเพราะฉะนั้นเราก็กำหนดเลยครับให้ตัวแรกคือ x นะครับ ตัวก่อนหน้าของเขาก็จะกลายเป็น x ลบ2และ x บวก2นะครับสำหรับตัวตามหลังตามลำดับนั่นเอง3ตัวนี้บวกกันนะครับได้เป็น75เพราะฉะนั้นในทำนองเดียวกันนะครับได้ออกมาว่า 3x คือ75นั่นเองนะเพราะฉะนั้น x เดียวคือ25ครับเมื่อ x เดียวคือ25 x คือตัวตรงกลางนั่นเองซ้ายขวาลดลงไปทีละ2และบวกเพิ่มขึ้นมาทีละ2จะได้เป็น23 25และ27ครับผมบวกกันได้75นั่นเอง3จำนวนนั้นคือ23 25และ27นะครับต่อไปในข้อ8นะครับทารามี สวนดอกไม้นะครับนะมีสวนไม้ดอกอยู่นะโดยปลูกกระดังงาเป็น1/4ของไม้ดอกทั้งหมดนะแสดงว่าครูให้ไม้ดอกทั้งหมดนะครับแทนด้วย x นั่นเองนะถ้าไม้ดอกทั้งหมดแทนด้วย x นั่นหมายความว่าสมการที่ครูสร้างก็จะกลายเป็น1/4x นะครับบวกด้วย3/5เอ๊ะอ่านดีๆ3/5คือดอกพุธใช่ไหมแต่เป็น3/5ของกระดังงานั่นหมายความว่าเราต้องเอาน้องกระดังงาเนี่ยนะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะ บวกต่อนะครับกับ84สิ่งที่เราจะได้คือ x ทั้งหมดนั่นเองเห็นไหมนี่คือดอกไม้ทั้งหมดนะครับหรือไม้ดอกทั้งหมดของเรานั่นเองนะ จะได้ว่า1/4x นะครับบวกด้วยเศษ3/20นะครับ x แล้วบวกด้วย84มีค่าเท่ากับ x ครับ ย้ายนะครับสัมประสิทธิ์ที่ติด x ทั้งหมดนะครับนะย้ายค่าที่ติด x ทั้งหมดเนี่ยนะครับไปรวมกันอยู่ฝั่งเดียวนะครับนะไปรวมกันอยู่ฝั่งเดียวจะได้ว่านะครับ84มีค่าเท่ากับ 20 ลบ5ลบ3ส่วนด้วย20นะครับนะถ้าอยากรู้ว่าตรงนี้มาจากไหนนะครับย้อนกลับไปดูในข้อก่อนหน้าได้นะครับนะ20ลบ5ลบ3นะครับได้เป็น12นั่นเองส่วนด้วย20นะครับมีค่าเท่ากับ84นะครับจากนั้นนะครับนะเรามาคำนวณต่อได้เลยนะครับแต่ก่อนคำนวณต่อตัดทอนให้ตัวเลขน้อยลงสักนิดนึงแล้วกันนะครับครูขอใช้แม่4นะครับ4 3 2นะครับและ4 5 20ตัดทอนได้เลยนะครับนะนำ5นะครับย้ายขึ้นไปคูณกับ84และนำ3นะครับย้ายลงมาหารได้เป็น84นะครับคูณด้วย5หารด้วย3นะครับมีค่าเท่ากับ x เมื่อได้หน้าตาแบบนี้ออกมานะครับเราก็จะตัดทอนกันเหมือนเดิม3 2 6นะครับเหลือเศษ2นะครับ3 8 24 28คูณ5นะครับมีค่าเท่ากับ x เพราะฉะนั้น28คูณด้วย5เท่ากับ x นะครับนะ28คูณ5เท่ากับ x เพราะฉะนั้นจะได้ x เท่ากับ5คูณ2ได้100นะครับ5คูณ8ได้40รวมกันได้เป็น140ต้นนั่นเองนี่คือจำนวนไม้ดอกหรือจำนวนดอกไม้ทั้งหมดนะครับ นะเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อนี้นะครับอย่าลืมนะครับข้อนี้เรามีการแก้ปรับโจทย์นิดนึงนะครับนะตรงที่ครูขีดสีดำๆเอาไว้นะครับต่อมานะครับมาดูต่อกันในข้อ9นะครับ2เท่าของผลบวกระหว่าง3ส่วน4ของจำนวนน้อยกับ3มีค่าเท่ากับจำนวนมากโจทย์กำหนดจำนวนมากมาให้ครับว่าจำนวนมากของเราเนี่ยคือ96นะแล้วผลต่างของจำนวนน้อยเนี่ยคือ30นั่นเองขอโทษครับผลต่างของจำนวนน้อยกับ30มีค่าเท่าไหร่นะข้อนี้ครูให้จำนวนน้อยเนี่ยเป็น x นะครับเพราะฉะนั้นผลบวก คือ3ส่วน4นะครับของจำนวนน้อยกับ3ไม่ใช่แค่นี้นะมี2เท่าด้วยมีค่าเท่ากับ96เพราะฉะนั้นเศษ3ส่วน 4x นะครับบวกด้วย3นะครับจะมีค่าเท่ากับ96แล้วหารด้วย2นะครับซึ่ง96นะครับเมื่อเรานำมาหารด้วย2นะครับเราจะได้มีค่าเท่ากับ48นั่นเอง นะ หลังจากนั้นเศษ3ส่วน 4x ของเรานะครับจะมีค่าเท่ากับ45เนื่องจากย้าย3มาลบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้น x ของเราจะมีค่าเท่ากับ45นะครับคูณด้วย4แล้วหารด้วย3ครับผม3ตัดทอนกับ45นะครับได้ทั้งหมด15นั่นเอง นะครับ15คูณ4นะครับได้ออกมาเท่ากับ60นั่นเองดังนั้นจะได้ค่า x ออกมาเท่ากับ60แต่ข้อนี้ตอบเลยไม่ได้นะครับอย่าลืมนะครับสิ่งที่โจทย์ถามคือผลต่างระหว่างจำนวนน้อยกับ30มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับดังนั้น นะครับดังนั้นผลต่าง นะครับ คือนะครับ30นั่นเองมาจากไหน60ลบ30ครับได้30นะครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งหน้านะครับเตรียมตัวดูในหน้าต่อไปกันได้เลย มาดูต่อนะครับนะข้อนี้นะครับซาฮามีเงินจำนวนหนึ่งเขาเก็บไว้75บาทครับผมที่เหลือแบ่งให้เด็ก25คนเท่าๆกันคนละ9บาทอยากทราบว่าเดิมซาฮามีเงินกี่บาทแสดงว่าเดิมซาฮามีเงินกี่บาทเนี่ยคือ x ถูกไหมครับนะข้อนี้จริงๆแล้วเสมือนหนึ่งการสร้างประโยคสัญลักษณ์ธรรมดาเลยนะคือ75นะครับบวกด้วย29แล้วคูณ5อ๋อขอโทษครับ25คูณ9นะครับเพราะว่ามีเด็ก25คนแบ่งให้คนละ9บาทนะครับเท่ากับ x นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นจัดการเลยครับนะ25คูณ9นะครับได้225บวกกับ75นะครับมีค่าเท่ากับ300นะ มีค่าเท่ากับ300เพราะนั้นจำนวนเงินทั้งหมดที่ซาฮามีก็คือ300บาทนะครับ ย้อนกลับมาดูกันต่อนะครับผมนะไปดูกันต่อเลยนะครับ5ปีที่แล้วบุตรามีอายุเป็น1/5ของบีดอนนะครับนะปัจจุบันบุตรามีอายุ10ปีบีดอนมีอายุเท่าไหร่โจทย์ถามหาบิดอน ใช่ไหมให้อายุบีดอนเป็น x ครับผมนะ บุตรามีอายุเป็น1/5ของบิดอนแสดงว่า5ปีที่แล้วบุตราต้องมีอายุ5ปีเพราะปัจจุบันบุตรามีอายุ10ปีนะครับนะแล้ว1/5ของบิดอนก็คือ x ลบ5นั่นเองถูกไหมครับเพราะว่าบิดอนปัจจุบันอายุ x ปีย้อนกลับไป5ปีก็ต้องเป็น x ลบ5 5คูณ5ครับได้ทั้งหมดคือ25มีค่าเท่ากับ x ลบ5นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอายุของบิดอนก็คือ30ปี นะครับ มาดูกันต่อนะครับที่ข้อ12ข้อสอบชุด1นะครับมีข้อสอบ30ข้อตอบถูกจะได้3คะแนนตอบผิดจะได้2คะแนนนะ ถูกได้3ผิดได้2คะแนนรวมคือ65คะแนนนั่นหมายความว่านะครับถ้าสมมุติว่าให้ นะ ข้อที่ตอบถูกเนี่ยเป็น x ข้อที่ตอบผิดเนี่ยเป็น y การที่เรานำข้อ x กับข้อ y บวกกันเนี่ยต้องได้อย่างมากที่สุดคือ30ข้อถูกต้องไหมครับ และข้อที่ตอบถูกคือ 3x ข้อที่ตอบผิดคือ 2y ถูกหักออกถูกไหมจะมีค่าเท่ากับ65คะแนน ดังนั้นถ้าเรามองดีๆนะครับ x ของเราจะมีค่าเท่ากับ30ลบ y นั่นเอง3คูณด้วย30ลบ y นะแล้วลบด้วย 2y มาจากการแทนค่านะครับของสมการเชิงเส้น2ตัวแปร3คูณ30ได้เป็น90นะครับลบ 3y ลบ 2y นะครับมีค่าเท่ากับ65นะครับเพราะฉะนั้น65นะครับย้ายมาลบออกจาก90นะครับนะจะได้เป็น25นะครับ25มีค่าเท่ากับ 5y นะครับเพราะฉะนั้น y เดียวก็คือ5นั่นเองแสดงว่า y เดียวนี่คือข้อที่จะทำผิดนะครับถ้าสมมุติโจทย์ถามทำถูกแล้วครับก็คือ25ข้อใช่ไหมนะโอเค มาดูต่อนะครับในข้อ 13 นะครับอีเกียขายสมุดแบบ A และแบบ B นะครับแบบ A กับแบบ B เนี่ยเมื่อเราอ่านโจทย์ไปเรื่อยๆเราจะพบว่ามันขายได้ทั้งหมด 115 เล่มนะครับแบบ A ขายได้เล่มละ 8 บาทนะครับและแบบ B ขายได้เล่มละ 5 บาทนั่นเองนะครับรวมเป็นเงินแล้วก็คือ 800 บาทนะครับจัดรูปไปมานะครับใช้การแทนค่าละกันนะครับจะได้ง่ายนะจะได้เป็นนะครับ8คูณด้วย 115 นะครับลบด้วย b แล้วบวกด้วย 5b ครับมีค่าเท่ากับ 800 บาท นะครับเมื่อได้หน้าตาแบบนี้8คูณ115นะครับได้920นะครับลบด้วย 8b มีบวกด้วย 5b นะครับมีค่าเท่ากับ 800 บาท นะครับย้าย 800 มาลบครับจะได้เป็น 120 นะครับมีค่าเท่ากับ 3b เพราะฉะนั้นแสดงว่าได้ b เนี่ยเท่ากับ 40 นั่นเองถ้า 115 เล่มคือยอดทั้งหมดนะครับคือ 40ที่ได้จาก B ไปแล้วเพราะฉะนั้นจะเหลือที่ขายใน A เนี่ยกี่เล่มก็คือเท่ากับ 75 เล่มนั่นเองนะครับนะก็เป็นอันเรียบร้อยในหน้านี้นะครับ เตรียมตัวดูต่อกันในหน้าถัดไปได้เลย